ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
เออ แปลว่าหนังก็ว่ากันรับขันพระกองโอ้ยพระย่างหนักกับเกี่ยวหมาเกี่ยวเรา มาคารวะสถานที่ ไม่เรียกไปว่าถึงวันพระดาระดาเวง แต่งขันหาบ่ได้แต่งขันฉีกเด้อ แต่งขันหาขึ้นข้าราวะ ปูตา ปูที่ผาขาวปูปุ่นคุ้มปูพุ่ม เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่อง ให้คอยปกปักรักสงรักษาลูกร้านบ้านเมือง ให้ดูชุ่มกินเด้อ รักแล้ว ไหนขันอีนางนัชชา เอ้ยพอเห็น เจ้านี่ราอะไร รายเวทมนต์ก่อนน้อง รายเวทมนต์ว่าอีนางนัชชาสิถือเลขวะบ่ถือ
บ่ซื้อติ
เพราะว่าบ่ถือจักเทื่อ ถามว่าอีนางนัชชาขั้นเขียนให้คนถือหลายนี่
สาธุ
อีนางนัชชาเขียนให้มันถือได้หวังนะ
จ้าปู่
เขียนให้มันถือถามว่าอีนางนัชชาพารู้ไว้วะ
พา
อีนางพาพาพาโชค โอ้ยพาคนโชคคนหมาน พาคนมีเงินมีคำหวดมีละพ่อว่าซั่น ถามว่าหลวงพ่อขาขั้นเขียนเลยให้คนสิถือหลายวะ หลายคือหลายคนหลายเกิน ป้าคือโทษสิชนะทางนั่งเขียนรายชื่อให้เขาว่ารางวัล เขียนรายชื่อรายเสียงน้องหญิงนัชชาบอกจ้า ขอเลขบัญชีแม่ครูได้ค่ะคุณนี่งวดที่มาถามเบิ่งเลิกอีนางนางว่า
เจ้าค่ะปู่
เออป้าที่เขามือถือว่าเป็นหวัดเลยว่า โอ้ยานมือเป็นหวัดดูแล้วเขียนราย ให้มือกินยาแล้วเด้อมันถึงเป็นหวัดเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อากาศเปลี่ยนไป แม่แต่เขียนชื่อๆกับมือเป็นหวัดนี่
จ้ะ
เพราะฉะนั้น ป้องกันมือแล้วเด้อ
จ้ะปู่
นั่นล่ะ ถามว่าอีนางราชาสิไม่โฉกไม่รักไม่โฉกไม่ ข้อแข็งไม่หายว่ามีแล้วลูกแล้วปูระกงปักรักษาลูกหลัง
จ้ะ
ถามว่าถึงไม่โฉกไม่ถือเลขสิพอบอกโอ้โห โชคน้ำหนังโชคน้ำคง เพิ่นถือโชคหรือพ่อแม่ คนถือนางรักช้าเขียนให้เขาถึงไม่โชคได้
ค่ะ
แล้วเขาก็จะให้ค่าปากกาด้วยว่าท่าน นั่นแหละคือโชค
จ้าปู่
ให้ค่าปากกา ใบจักบาทพอว่าท่าน อีนางรักช้าเขียนขึ้นมาเลย พ่อจะให้ติ๊บ พ่อจะให้ติ๊บใบละกี่บาท ว่ามันพอให้ติ๊บเลย เขียนให้เขาเลย
จ้า
เขียนขึ้นมาอีนางนัชชา มือนี่วันพระนะพ่อนะ อย่าโกหกนะผู้นี้ว่าพ่อ
โกหกบ่ได้จ้า <laughs> บาป
พอเล่นงานมึงก็เลิก ขึ้นไปหวานไฟ แสงสี เดี๋ยวพอเบิ่งกันว่าเบิ่งลูกกลุ่มอวกาศก่อน อ๋อ ลูกกลุ่มมันเป็นจังไหน พอชองเบิ่งกันแล้ว เล่นงานมึงเอาคืนว่าสาวโตตรงว่า เห็นชัดเลย ป้า คือตรงไหนคน ป้าโชว์อีนางราชา ได้ค่ากระดาษแล้วเด้อ
จ้า
บาทนี้ได้ค่ากระดาษแล้วอีนางราชา เห็นคักคัก ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาว มื้อนี้วันถึงวันพระ ขอได้ว่าท่าน อย่าปกอย่าปิดลูกหลานตัวเดียวโคโรว่าท่าน โตเดียวโคโรจังไรช้องโตสัตว์ว่าโตเดียวมาสิได้เงินมาบ่
จ้า
เอาช้องโตมันจังสิได้ อีนางนัชชาว่า พูดผายแล้วพอว่าท่าน พอทองเบิ่งแล้ว ลูกแก้ววิเศษก็เลยบอกว่า เอาถามหาถ้าพอว่าท่าน ถามหาถ้าพอว่าท่าน ถ้าอีนางนัชชาเขียนถามหา ได้ค่ากระดาษได้
ค่ะ
เนาะ เขียนขึ้นไปถามหา ถามหาตรงว่าพอบ่เอาเองแล้ว เอาอีหยังไปใช้ถ่ายมัน ก็เอาเลขเก้าไปใช้ถ่ายเลขห้า 359ถูกต้องไหม
จ้าปู่
น่าง่ายดีว่ะ ปานปอกกล้วยเข้าปาก359จบข่าว พอ เป้าลูกหวีดว่าพอมึง โอ้วันพระรบกวนเมื่อไหร่วะเป้าว่าไรเลยลูกหวีดอีนังนัชชา
จ้า
ผิดกฎนะวันนี้ห้ามเสียงดังวะ <laughs> คักไหน
ห้ามเสียงดังและห้ามขี้ตั๋วนะปู่นะ
โอ้ เอาอีกแล้วครูพออีกแล้ว จักไผตั๋วไผเด้อว่า เพราะบ่ได้ตั๋วโลกมนุษย์ได้ มนุษย์ต่อมนุษย์ตั๋วกันเอาได้ ให้แล้วห้ามเปลี่ยนแปลงก็แล้วกันเนาะ
จ้า
359 ช่องเบิ่ง ช่องเบิ่งในลูกแก้ววิเศษของอีนางหลา คู่บารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ปกป้องโผยภัย ให้ลูกหลานอยู่ดี ผู้น่ะเขาร่ำ มื้อนี้ อีนางนาคน้อยได้ทำบายศรี ป้า คือว่าม่วนพอทั้งร่ำค่ะ ขี้ร้ายปานนี้ก็กล้าเว้าเนาะ มื้อนี้ลูกได้ทำบายศรี ได้ 90 ปีพอดี บารมีจึงเกิดมา มารำม่วนกะดอกกะเดี้ยแท้เนาะ แต่ว่าบ่ได้ขาร่ำเลย เว้าจังซี่บ่ได้ขาร่ำนะ เพราะเว้าบ่ถืกเด้อ เพราะว่าพ่อบ่ได้บอกเลขบอกเบอร์น้อง ขอพึ่งบารมี 90 ปี ก็ตามมาผู้นี้ 90 ปี ผู้นี้พญานาคก็ได้ เกิดพร้อมกับอีนางนาคน้อยอายุ 90 ปี เป็นจังซี่ก็เป็นเนาะ พญานาคก็ได้ อายุพอประมาณ 90 พอดีว่าซั่น ม่วนบ่บาด
ม่วนค่ะปู่
ม่วนเนาะ ม่วนคักว่าละบาด ได้แค่นี้แหละ อีนางราชา สิได้ค่ากระดาษอยู่นะ
จ้าปู่
เขียนให้มันถืกอันพ่อเว้าน่ะ เขียนแล้วมันถืกว่าถืกแล้วเด้อลูกเด้อ ถูกต้องคล่องร่ำแล้วล่ะ เดี๋ยวที่หามื้อก็ได้รับเงินโบนัส ว้าย คักแล้ว ฟังจักคัดโบนัส อ้าว โบนัสประจำเดือน กลางเดือนและสิ้นเดือนไง วันที่ 16 และวันที่ 1 ได้รับเงินโบนัส ใครทำงานดีให้พ่อ พ่อจะมีโบนัสให้ทุกคนนะลูกนะ
จ้า
โอ้ย เป็นแต่ถูกใจที่พ่อว่าหวันว่ากัน เป็นหยังถือว่าถูกใจ ก็ยังว่าถูกใจนะ คู่เมืองคู่เว้น ลูกหลานแต่งดีหลาย ถูกต้องคล่องร่ำนะลูกเด้อ
จ้า
ให้ลูกหลานได้ทุกผู้ทุกคน อีนางราชา เขียนให้มันถูกนะ
จ้า
เออ ตามพ่อบอก เอามาอีนางนาคน้อยบูชาได้เถอะ น้ำบักพร้าว บูชาน้ำบักพร้าวแล้ว บูชาจัก 90 ได้เถอะ
สาธุ
คันบูชา 80 มันก็สิบ่แม่นเนาะ
จ้า
บูชาจัก 90 เนาะ แต่ว่า 90 บาทนี่ น่าคิดอยู่เด้ แม่นบ่ น่าคิดอยู่นะ พญานาคองค์ใหญ่ได้90 ปีพอดีฝุ่นนี้ ปกติบ่ร่ำนี้ ทำไหนทำนั่นอารมณ์ดีคือๆได้มึง โอ้ยหอมใส่น้ำบักพร้าวเนาะ ฉันก็จะพอจังเราว่าทำว่าขี้เหี้ยขี้หกละว่าทำมันบ่หกหรอกระวังเขา โอ้แต่ว่าขั้นว่ามันพอกิน ระวังหกแล้วเราผู้ใดก็ได้ ขั้นปูตากินว่าไม่หกแต่ว่าลูกหลานกินไม่หก จำไว้เด้อ
จ้า
ผู้รังคนบารมัดระวังหกนะลูกเด้อ
ค่ะ
แปลว่าสำหรับปูตาไม่มีหก แต่ลูกหลานมีหกเข้าใจไหม
จ้า
เห็นไหม ไม่มีหก แต่ว่าลูกหลาน จังไรกับหกเพราะว่า ลูกหลานหลายผู้หลายคนนะว่า
จ้า
มันต้องหกล่ะ ทั้งรับปูตาบูชานามบักพร้าว90แต่ว่าลูกหลานบูชา90สิได้บ่ ผู้บางคนกับหก ผู้บางคนกับบ่หกเนาะ ปู่ตาบูชา90กินแล้วบ่หกแล้วลูกเด้อ แต่ทำรับลูกหลานบูชานางบักพร้าวมากิน90อาจจะหกแล้วลูกเด้อ มีแค่นี้ ไม่มีอะไรมากมายให้หนักใจนะลูกนะ
จ้า
เพราะฉะนั้นลูกหลาน จงทำความดีคิดดีทำดีบารมีถึงจะเกิด ทำอะไรรู้อยู่แก่ใจนะลูกนะ
จ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดที่การกระทำตัวเอง ที่ให้เจ้าของไม่ทุกข์ก็ย้อนเจ้าของที่ให้เจ้าของไม่ทุกข์ก็ย้อนเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีใครบังคับ แม้แต่การกินการทานนะลูกนะ
จ้า
ผู้รักคนจากทานหลายไม่20 บาทอีพอ20 บาทก็หอยแขนเพิ่นมา50 บาทก็หอยแขนเพิ่นมาแล้วพอแล้วอยากเฮ็ดอยากทาน อยากร่วมบุญยกมือสาธุว่าท่าน นั่นล่ะขนาดผู้เขาบ่มีเลยลูก เขาก็นั่งตั้งมกตั้งใจอยากกินอยากทานนะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นเขามีเงินเต็มทุงเต็มไทย ก็สมควรที่จะระนาแล้วลูกเด้อ
ปู่เพิ่นฝากมาทำบุญนำนะจ๊ะสิค่ะ
ฝากร่วมบุญแล้วลูกเนาะเอาให้เจริญเจริญแล้วลูกเด้อผู้ฝากมาบ่มีชื่อเสียงเรียงนามอธิษฐานจิตพอกับหูแล้วลูกเด้อ พ่อกับหูคือเก่า ฝากมาพ่อกะฮู้คือเก่า มา ลูกหลานฝากมา ก็ให้มีโชคมีลาภทั่วหน้าทั่วตากันเด้อลูกเด้อ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจ ลูกหลาน ให้มีอยู่มีกินมีใช้สู่ผู้สู่คน เจริญเจริญเด้อลูกเด้อ สู่ผู้สู่คน ฮ่างมีดีได้ เขียนไว้ไปอีนางนัชชา
เขียนแล้วจ้ะปู่
359 น้ำมะพร้าว 90 ป๊าด คือว่าหวานนะพ่อ 359 น้ำบักพร้าว 90 ระวังหก เอาอีกแล้ว ก็ยังว่าให้ระวัง เนาะ
จ้ะ
นั่นน่ะ ลูกหลาน บุญบารมีบ่เท่ากัน กินทานบ่เท่ากัน เพราะฉะนั้น โปรดสังเกตในการรับชมเนาะ
จ้ะ
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง แม้แต่พูดอยู่ตรงนี้ระวังนะ แว่นจะหลุดนะ ก็มีความเสี่ยง โอ้ บุญบ่ได้หรอก มันแพง ของมันแพง แล้วก็ของมันแรง แพงแล้วแรงอีกต่างหาก วันที่ 16 ว่าจังไหนพ่อ ใส่ชุดทหารเต็มยศเลย ไปกองสลาก ปิ๊บ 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 ตรงนี้ เตรียมตัวเลย เตรียมตัวนำขบวนได้เลย บ่แม่นธรรมดา ขบวนใหญ่ฉันได้ เนาะ
ค่ะ
กองทัพได้บ่ครับ
เป็นกองทัพของปู่ตา
กองทัพปู่ตา
โอ้ อีนางนาคน้อยสิได้เอาเสียมาแกง อีนางนัชชากะใส่ได้
จ้ะ
อีนางนาคน้อยกะใส่ได้ อีนางกองกอยใส่บ่ได้ มันผู้ใหญ่โพด หันว่าอีนางแตงโม โอ้ย บ่เอาละ ม้วนลึงครึ่ง เบิ่งบ่ได้คือหมู่น่ะ ขี้ร้ายนี่ ดาราเขาบ่อยู่อยากเว้าแต่สวนเขา อีพ่อก็ได้ น้องแต่ผู้อยู่นั่น มันผิดกันใช่ไหม ว่ามันพอปากปลาแดกนะ โอ้ย อ้วนอืดอืดอาดลาด จักอันใดเป็นหน้าท้อง จักอันใดเป็นหน้าเอิก ใส่เขาละกลมอูดอูด เท่า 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 พิจารณาเบิ่งเด้อว่าเชื่อพ่อ หันอีนางกองกอยมาใส่ลองเบิ่ง กับอีนางแตงโมเบิ่งบ่ได้ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ฟังบ่ผ่านเด้อ อย่าปากเด้อล่ะ
จ้า
อย่าว่าพ่อว่าเด้อ
จ้า
มันขี้ร้ายอีหลี ขี้ร้ายคักกะจังว่า แต่ว่าสำหรับอีนางนาคน้อยกับอีนางนัชชา พอเบิ่งได้คือแบบ หน้าบูดก็คืออยู่แบบ
วันที่ 16
เออ ข้างหน้าบูดคืออยู่เด้อ อีนางนาคน้อย เพราะว่าเป็นตำหา ว่าต้องยิ้มก็ได้หรอกเป็นได้ตั้งหาก
ต้องเข้มแล้วครับปู่
เข้มผู้นี้
นายตำหาร
ป้า ว่าถือว่าโยดมาเพราะความบูดบา ไม่ถือขี่ไรปืนบ่เนาะบาทนี้นั่งร่างเรา แต่ว่าหุ่นบางร่างเพี้ยวกับไข่อยู่หรอ แต่ว่าทำรับพอเห็นมันได้ก็รอ ดูแล้ว รอขี่แต่คนที่เขาว่าน่ะอีพ่อน่ะอยากเบิ่งอีพ่อเต่งแล้วค่ะ ถ้าเบิ่งว่าที่ถือพอถือเต่งให้เบิ่งเนาะ
จ้า
ว่าพ่อถือรอทำไหนแต่ว่าอย่าลืมเกิบเด้อว่า อย่าลืมเกิบเด้ออย่าลืมร่องเกิบพอได้
จ้า
ไปคัดให้มันดีได้เด้อ
ค่ะ
อีนางราชาห้ามหรือจริงเหรอ
จ้าปู่
ซื้ออันนั้นมาขัด
อันนึงจริงเบอร์นึงอันนึงจริงเบอร์นึงมาได้เลย
ใช่
ต้องเอากิ่งเดียวกันหูจักว่าเกิบคู่เดียวกันน่ะ
จ้า
คู่เดียวกันเบอร์39ห้ามลืมเด็ดขาดนะ ไปเช็คให้มันเรียบร้อยแล้วอีนั่งหนังเราอยากได้ติด
ค่ะปู่
ใครมามองอกโลกอกโลกพอว่าใช้ไว้วิธีขี่ตรง
ซื้อ <laughs> ซื้อกีวีบ่มาเช็ด
มือนั่งไปราดตะเวนอีนั่งเราว่าหูจักหนังแบบให้พ่อใช้เมาเมาจ้างกับว่าใช้เลิกคือว่าให้ข้าว่าคัดเหลี่ยมเมาเมาข้อหัวรานนะ คัดเหลี่ยมพวกหัวคนนี้คัดเกิดมา
ค่ะ
เพราะมันธรรมดาเลยอีนั่งเราว่าใช้จังไรกับใช้โดนทำว่าใช้ถึงแบบประทักเกิดว่าค่ะ ดาวานนะ กรองเกิดพ่อนั่นแหละสำคัญ คัดให้เรียมเรียมแล้ว
ค่ะลูกจะไปซื้อกีวีมาขัด
งวดถึงมาการได้ข้องได้กราบเกิบด้วย
ซื้อกีวีมาขัดเกิบให้ปู่
งวดว่างหันถ้าอ่อนแว่นตาไอ้พอได้กราบได้ไหวมาแว่นตาไอ้พองวดนี้ยังได้กราบเกิบไอ้พอรู้ว่าทางเกิบเบอร์39เบอร์39มันก็เท่ากันเนาะ ดาแปลคนละจริงเนาะ เบอร์หนึ่ง39เบอร์หนึ่ง59มันใช่ว่าไรแล้วมันคือโรยโจ๊กโรยโจ๊กนี่ ข้างนึงกับคือรุดหันใช่ว่าทอกันเข้าใจว่า
จ้า
ข้างนึงพอดีข้างนึงหลุดได้
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นใช้ให้มันถือครูแล้วเราเกิดพอหนาเบอร์39เตรียมตัวขัด ขัดให้มันเหลี่ยมมองมองเลยเหลี่ยมก็หัวรานพ้นฝุ่น
ค่ะ
เอาให้มันต่างๆลงเนาะอีนั่งหนักเนาะ
เจ้าค่ะปู่ คนในกราบเกิบ
ตั้งทันว่าไง โอ้ได้กราบแท้แล้วเกิดพอเรียมก็เรียมเนาะ
ค่ะ
เกิบอมตะภาษีวาเลย ภาษีมาหอยเกิบอีพอ พระคุณของเกิบภาษีวาล่ะ โอ้ยที่เห็นสภาพแล้วจังไม่ร่านหอดเมื่อวันที่16หลายดักเต้นหลายเราเนี่ย ตั้งมาถึงวันนั้นพระเราหาดนตรีใช้ได้อยู่ สงสัยเอาเพลงอีนางหลาชื่อว่าจังไรเนาะมารึมบึมบั่มขึ้นมา มันต้องมารึมบึมบั่มผู้ได้ใส่ชุดทหารมันบ่แม่นธรรมดาได้ อีนางหลาน้อยหาเช็ดคือพอแล้ว จังเสีย
ใส่ชุดทหารคู่ปู่
ปู่
ร่างเมืองทางแล้วโอคารักเนาะ
ให้ลูกใส่ชุดทหารบ่
เออ ใช้แต่เสียนั่นแหละ ถุงยังไม่ใช่เถอะ ใช้ถุงกับสิขี้แล้ว โอ้ อายคนเช่าเช่านี่นั่นน่ะ ใช้เสียก็ได้หรอก ว่าจะใช้ถุงเนาะ สิไปใช้เกิบคือพอว่าได้หรอก เกิบบ่ขัง ใช้รองเท้าแตะโลด
เกิบล้ม
เออ คันจังซั่นก็ใช้ตีนอีเปิมโลด บ่ต้องไปใช้หรอก บ่ได้ไปออกศึกนำพ่อหรอก พ่อออกศึกได้พ่อ ออกสนามรบพุ้นได้ ออกค่อยกองสลากพุ้นได้ ว่ามันธรรมดานะ ว่ามันธรรมดานะ จะหาว่าพ่อไม่เตือนนะ สำหรับมื้อนี้ ให้ไปเอากีวีไว้ทา ขัดเกิบ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้เข้าใจว่าอีนางนัชชา
จ้าปู่
อีนางหลาเพราะว่าบ่ต้องขัดดอกสู เช็ดพ่อปานนั้นล่ะ ว่าจะเช็ดแต่ก็ได้หยุดไม่ได้นะ สำหรับวันนี้ต้องเอากีวีมาขัดรองเท้าให้พ่อ
จ้าปู่
ให้เลียเมาเมาเลย ใช้ไปใช้ให้คนเหลียวเบิ่ง มาเข้มคนเขาเหลียวเบิ่งแต่หัวโปรตีนเขาได้เบิ่งคน เขาบ่ได้เบิ่งแต่หัวพอนะ เขาเบิ่งเกิบขึ้นมาคน ลองดูที่ว่าจะหล่อขนาดไหน เบามากปวดอยากเต้นเนาะ อดเอา อดเอา อีพ่อว่าค่ะ นะ อดกะอด รอไม่กี่วันก็ถึงเนาะ
จ้า
เอาจังสันแล้วลูกเด้อ
สาธุ
ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ทุกผู้ทุกคน ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมายาว ยาว ยาว แล้วลูกเด้อ
จ้า
เอาเจริญ เจริญ มื้อแลงบ่ใส่เกิบไปหลังมันสิเก่า เออ เอาคู่เก่าคู่เก่า แต่ว่าบ่ใส่ไปมันสิเก่า ฮู้จักบ่
ค่ะ
ถอดไว้บ้านก็